ครเน่เนาะหคเลยเนาะอ่าจะิจะก่ว่านะเกมตะข้าหมเนาะเอาไว้อ่าจะไม่จานะน้ในเม่สีเซียน้ในเม่ีเซียบ้านีน้จะขึ้นอะไรละคะโอเคนเมื่อีเซียน้จะขึ้นอะไรบาโอเคในมืเอจะอะไรมาดูในสิเซลีในซูริจะจารมก่อนนเมือีเซียบานี้ขึ้นอะไรละคะโอเคในซูลีเนาะนี่ว่าอะไรบาก็เร่มได้ ดเดย,ย์อไไอศครีมเดยไอศครครัมไอศครครัมเนี่ยคอมเมียเหรอไม่เหรอ่เอไม่รู้ไอศคริปสครับเหรอฮะนะ <c oughs> ่ะาค <c oughs> ุ้มดีล่านโดมีไม่มีอาหารด,ดอยากกินอาหารเนียฮนะคนอยากกินอาหารอาหารไหม Hmm? Kì. Okay. Okay. Uh, à han. gì? À gì? arai? Spicy. Spicy đọ. Mm. <laughs> spicy. Spicy gì? Play color spicy. Mamma. Mamma đọ. Chơi với Leo Cái mamma. này mamma nhà mà. mét to mà nó. Ờ, to lên. มรมาน้อมดูเรมันคะมูทะมูกะทะอุ้ยอวะยน้ใคในบอเลว่าชูพาเนาะมอนี่ดูที่ชืพอาเราบนเลยกว่าน้อชือเาก็ดูแลเงี้คือดูคือเนียอเคมล้วกว่าจะูี่โนะเมีเฉพาะบัวี่บัวเบอล้วกว่าน้มอนนีดูมอนนีดูมอนนีดูที่โอ تي بو فالغياني تي بو تي بو اتو بو ميدر دياني ميد دي وابل دياني نو واث لاي وافدي ها وافدي وافدي دياني نو اتور سي ما باوا مواي كيلي مو باي كيلي لي مو غا كني نالا تديال لو غا مي فال دور خيانه الله مي فال Abang sikit, abang sikit. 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 Abang ก็ได้กินอันเดียวโอเคใจว่าไม่ดีว่าเดี๋ยวบัดดูลาเต้หรอคอยยดีลาเต้ไหมตีบะจิช่าซีะดู้ลหะอสีะดูเนี่ยกระดาษดูเนี่ยฉันใช่เอาบ้านนี้เปลววะฉันใช่เอาเปล่าวัเสี่ยอ๋ออาหมู

มาเนี่ยนะหมวดที่คลอเริบมาเนี่ยนะหมวดนะหมวดที่ว่าที่มาด้วยคนนอดทรอคลีเล่ตุ๊ปอนอดทรอคลีเล่นี่ปอมะเอ๊ะไม่เหรออ้อมไม่หลุดดิไอ้เขียวไม่หลุดดิเออตีต่ออ๋อตั้งแต่ฉี่อะแหละเฮ้ยฉมุเลยมาญิมาญิผุ่นเนี่ยน่ะแหละนะทานเนี่ยมาญิโอชินิมาญิทานเนี่ยอ่ะอเมียอ่ะฉันหลุดดิขึ้นเนี่ยใช่หลุดดิดูซะล่ะ

นึกว่ากินอยู่ล่ะแล้วกินหนูเปื่อยแล้วหนูดูท่อเนี่ยทีดิ not to ya ถ้าเล่นเลยท่อดิจนพัดท่องยามอ่ะอ๋อจะเพื่อพอได้แชร์เลยอ่ะแชร์ดิเดี๋ยวให้แชร์เออจะเรียกขอเหรอท่อแล้วก็เพื่อแล้วเมื่อกี้จะพ้อนดีกว่าแล้วเนาะตะวันนี้ท่อแล้วอํามาท่อแล้วก็เพื่อแล้วอะไรมันยังมาก็เพื่ออ่ะ ဒ <laughs> <c oughs> ီအ <Și> ရ <analyze anthropology> ောတ်မှလည်းဘယ်တော့မှမပတ်တင်တော့ဘူးလို့မြန်မာပြည်ကကော်ဗယ်ကာစီနီကနေဒီပီထော်နေရလိုက်ခါကျွန်တော်နေက